ครับเนาะวันนี้เราก็จะหยิบลอตเตอรี่เดี๋ยวไปดูกันว่าอาจารย์หยิบอะไรแต่ก่อนอื่นครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์เนี่ยนะครับเชื่อว่า งวดก่อนใครถูกกับอาจารย์บ้างอาจารย์ซื้อสี่สิบกับสี่สิบสามนะครับงวดก่อนใครถูกบ้างงวดนี้นะครับใบแดงของเรานะครับเนาะอ่ะเป็นเพียงแนวทางไม่มีใครรู้ว่าออกกับตัวไหนผมเองก็ไม่รู้นะครับเนาะเลิกได้ก็เลิกเบาได้ก็เบาเบาไม่ได้เลิกไม่ได้ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับสิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสอง ซื้ออีหยังก็ได้พี่น้องขอให้มีสองมีสองอะไรบ้างสองเก้า สองหนึ่ง หนึ่งเก้าแล้วก็สองห้า สองเก้า สองหนึ่ง หนึ่งเก้าแล้วก็สองห้า สามตัวมีสองเก้าหนึ่งกับสองเก้าห้า สองเก้าหนึ่งกับสองเก้าห้าเม็ดเดียวสองเก้าเก้าสอง สองเก้าเก้าสองเลยพี่น้องเด้อโดยเฉพาะสองเก้า สองหนึ่ง เก้าหนึ่ง แล้วก็สองห้านี่คือสี่คู่นะครับพยายามอย่าตัดออก นะครับอย่าตัดออกเอาหมดก่อนชอบตัวไหนค่อยใส่เพิ่มนะครับเนาะเพราะว่า งวดที่แล้วขนาดให้สี่สิบ สี่สิบสามบางคนยังซื้อแต่สี่สิบ สี่สิบสามไม่ซื้อก็มีนะครับบางคนไปซื้อสี่หนึ่ง สี่ห้าบุญจากอยู่ไซ <laughs> แต่ว่ายังเพิ่นรูดอะถ้าจะรูดก็รูดไปเลยรักสองนะครับเนาะก็เมื่อคืนฝันเมื่อวันก่อนตอนเช้าน่ะฝันว่าเห็นบักกุ้งอีกแล้วเห็นบักหนุ่ยนำน้องมันด้วยนะครับแต่ว่าหลักๆเลย ใจความก็คือฝันเห็นบักกุ้งจำได้ไหมว่าฝันเห็นบักกุ้ง ภาษาอีสานอาจารย์เคยเอิ่นมันบักกุ้งเน่าเก้าหนึ่ง ซึ่งเลขวิ่งเราเก่งอยู่แล้วก็คือเอาสองมาแล้วก็เอาเก้าหนึ่งมาใส่ก็จะเป็นสองเก้าหนึ่งพี่น้องสาธุสิบหกท่านว่านี่ขอให้ถือสามตัวเด้อเพราะว่า พี่น้องสิได้มีเงินกลับบ้านปีใหม่แล้วเงินก้อนนี้อ่ะกลับมาบ้านก็ได้ไปฝากพ่อฝากแม่ฝากลูกฝากคนที่ฮักอยู่เฮียนเด้อฝากปูฝากย่าหมู่นี่เด้อแล้วก็สิได้มางานบ่ายคู่น้ำอย่าลืมนะครับสามมกราเวลาสิบโมงเช้าสามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดงานไหว้ครูตำหนักปู่ใหญ่อน็อตจัดครั้งแรกในรอบเจ็ดปีนะครับขอเรียนเชิญทุกคนนะครับมาร่วมงานในงานมีเหรียญแจกรุ่นนี้ทำแบบมาตรฐานก็คือเหรียญรุ่น รวยไม่เลิกรุ่นที่สามปู่เวสสุวรรณจัดสร้างเหรียญแจกนั้นจัดสร้างพิมพ์ที่สองเพียง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์ตามปีพศนะครับ นัมเบอร์ไม่สามารถเลือกได้เพราะว่าเราใส่กล่องไว้เลยนะครับเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะเปิดจองรุ่นรวยไม่เลิกด้วยนะครับเนาะรอติดตามอ่ะ พี่น้องอย่าลืมเด้อ อาจารย์มากสุดงวดนี่ก็เป็น เนี่ยเนี่ย สองเก้า สองหนึ่ง หนึ่งเก้า นะครับนี่มากสามตัวนะสองห้านี่ก็มากอยู่แต่มากหน่อยก็สองเก้าสองหนึ่งเก้าหนึ่งอันสองเก้านี่มากหลายกับสองหนึ่งนะครับเก้าหนึ่งนี่ย้อนฝันก็เลยมัก นะ ย้อนฝันมาก็เลยมักนะครับเดี๋ยวลอตเตอรี่มันนี่เขาจะไปยิบ จะบาทนี่ ตอนน้อยนี่
ปูหิน
เคยเคยเล่นปะ
ปูหิน
เอามาคอกัดไฟมันจะออกนะตอนน้อยครับนี่สะเก็ดไฟมันจะออกว่ามาเห็นอย่างไรตะกี้ แมงภูบอกว่ามันเสียงโดน จะเป็นไรเอาเดี๋ยวล่ะ
หนึ่งเก้า
สองเก้าก่อน
สองเก้า สองเก้า
พี่น้องบัดแรกเขาก็หยิบสองเก้าก่อน
อ่าสองเก้าสี่สองเก้า
เนาะ บ่มีโต ปั๊บเขาหยิบก่อนสองเก้าเลยพี่น้องตัวแรก สองหนึ่งอยู่ใส่
สองหนึ่ง สองหนึ่งเก้าสองหนึ่ง
เนี่ย เขาก็หยิบ สองหนึ่ง อ่า สองเก้าสองหนึ่ง หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้า
มันเหี่ยงละปะนี่ตอดข่อยได้ล่ะ นี่หนึ่งเก้า นะครับ เออเออ แมงภูมันที่ตอดเลยพี่น้องเลย สองห้านะครับนี่ที่ที่หยิบมาก็จะเป็นครบเลยตามตัวเลยสองเก้าสองหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็สองห้านะครับเนาะที่หยิบมานี่ตามตัวกันก่อนนะครับเนาะ อ่าแต่ว่าจะเน้น หมาข่อย จะเน้นไปที่สองเก้าใส่ละสองเก้า
สองเก้าครับ
เนี่ย คือ ชอบสองเก้ามากนะครับ มีใบเดียว
แต่จุดหาใบนี้สองเก้าหนึ่งสองเก้าห้าครับ
โอ้ยพี่น้อง
มันอยู่สูงอยู่
ไม่สูงนะไต่หูอยู่นี่
มาไล่กัน
แมงภูพี่น้องเอ้ยว่ามันโดน เออ เนี่ยสองหนึ่ง สองเก้ามีอีกว่าอันนี้
มีแต่เก้าสอง สองเก้าห้า
เนาะ สองเก้าเก้าสอง อันนี้มีบ่แผงนี้
สองเก้าเก้าสอง
สองเก้าเก้าสอง
ผมสร้างแมงภูเลยพี่น้อง ผมเคยถึงมันตอนนะ
เก้าสองเก้า
เลขก้อนจะมีไม่เยอะเหมือนเลขดึงสะเพชร
น้องคุณหนูของอาจารย์มามาผู้เดียวนะ หลาย
สองหนึ่ง
ถือกระถือน้ำลายเลย
อืมมันตอดหัวข่อยนะ มันตอดข่อยจีม่านมั่งมัน ตอดปวดปวดเด้อนี่ เอาอันนี้
โอ้ยไข่น้อยพุ่นเด้อ อีหลีแมงภูนี่
อืม
พิษหลายซะเด้
อ้าวดูนะครับ แต่ละแผง นะดึงทุกแผง นะครับ ใครมาซื้อลอตเตอรี่อยู่ที่ตำหนักถ้าถูกถึงได้เงินไม่ถูกคืนเงินได้ครับอยู่นี่
ใบละบาท
<laughs> รับซื้อคืนนะครับ อืม
จะภาพกระทง
เป็นเจ้าบ้านล่ะ
เรียนรวมชุดหาใบกันครับ
รวมแล้ว รวมของตัวรวมของไผของมันเรามาร่วมกัน
หนุย ทวนทองแต่น้องบัดนี้ เน้นไปที่สองเก้าเก้าสองนะครับ แต่มากสองเก้าแห้งเด้อพี่น้องกับสองหนึ่ง
เอาไว้รูดเนี่ยเหลือแค่นี้
มักสองเก้าหลายนี่ นี่ เอาพี่เจ้า
สองห้าสองพันแปด
พี่น้อง
รวมของใครของมันนะของตัวมัน
สองพันสอง
เอาสองเก้าอีกก่อนพี่น้องผมมัก อืมมักสองเก้าเนาะ ครับสองหนึ่งนี่เอา เอา เดี๋ยวค่อยถ่ายรวมๆนะครับทุกคนเดี๋ยวจ่ายเงินก่อนมานี่ไม่ใช่คอนเทนต์นะคอนเทนต์มันต้องไม่เสียตังค์ <laughs> เดี๋ยวรอเอาสามสิบล้านพอวันนี้ไม่เอาเยอะนะครับ ไม่เป็นไรเสียงมันตัดเยอะ จ่ายเงินก่อนโอ้ผิดเครื่อง
แปดพันเจ็ด
แปดพันเจ็ดร้อยครับ
ครับสแกนของใคร
นี่บ่
นี่เด้
ผมก็ได้
โอ้ยแมงผู้หลายพี่น้องเอ้ยไปมาจำนักระวังมันตอดเลยนะ แปดพันเจ็ดบ่ แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ โอนไปแปดหมื่นเจ็ดครับ
ทิชานนท์ขอบคุณครับ
ครับ
จากนี้ครับผม
ครับ เรียบร้อยครับเอแปดพันเจ็ดร้อยบาทนะครับเนาะเออ มาไปเลย มันหยอกกันครับพี่น้องแม่งคูกันเลย
เดี๋ยวไว้
เสียวเลยมันเคยตอดเนาะ ตอดภาษาไทยแปลว่าต่อยนะครับ กัดนั่นแหละนี่ นะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปสั้นแล้วไปตัดช่วงคลิปสั้น นี่ครับนะครับ สิบหกธันวาอาจารย์เหมาลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่มีใครรู้ว่าออกอะไรสิบหกธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสองครับซื้อยังก็ได้ขอให้มีสอง สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า หนึ่งแล้วก็สอง ห้า สอง เก้า สอง หนึ่ง เก้า หนึ่งแล้วก็สอง ห้า สามตัวมีสอง เก้า หนึ่งกับสอง เก้า ห้า สอง เก้า หนึ่งกับสอง เก้า ห้าเม็ดเดียวสอง เก้า เก้า สองครับสอง เก้า เก้า สองเด้อพี่น้องเด้อเป็นเพียงแนวทางขันหูว่าออกอีหยังนี่บ่ซื้อหลายเป็นนี่ดอกซื้อใบเดียวนะครับเนาะอ่ะขอให้โชคดีปีใหม่ขอให้มีเงินกลับบ้านแล้วก็อย่าลืมสามมกราเจอกันงานไหว้ครูนะครับเนาะเวลาสิบโมงเช้าขอเรียนเชิญทุกคนในงานมีเหรียญแจกเลยเด้อพี่น้องเด้อเอาไผจะพ่ออาจารย์นอตตี้ก็เดินทางมาขอให้มีโชคมีลาภ